ตอนนี้หลังจากวันไหลของเราครับ เราก็มาทำความสะอาด ล้างถนน ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง ครับ เป็นไงบ้าง
เกียร์ฝากมันไม่เข้า
เกียร์ฝากไม่เข้า ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเกียร์ฝากไม่เข้านะครับ เราจะต้องล้างถนน หลังจากที่มีการเล่นสงกรานต์ตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง ครับ ตอนนี้กำลังแก้ไขเรื่องรถครับ
เนี่ยมันไม่ดึงมันหลุด เวลามันเข้า
เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนรถอีกคันครับ ตอนนี้เกียร์ฝากเสีย รถอีกคันฝั่งท้ายฝั่งนี้ครับ แล้วก็ล้างไปเรื่อยๆ เทศบาลตำบลบ้านไร่ครับ สองทุ่มครึ่ง ครับ มีคราบแป้งที่อยู่บนถนนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะไม่อยากให้เป็นคราบแป้งเยอะ ต้องล้างคืนนี้ครับ
ฉีดไปเลย
เมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยผมไม่สามารถที่จะมาถ่ายทำตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าคนเยอะมากครับ แต่บางชุดก็ยังเล่นกันอยู่ครับ สงกรานต์ประเทศไทย รถเก็บขยะรักษาความสะอาดแล้วก็มาพร้อมด้วยกันครับ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด รอรถน้ำอีกรอบครับ รถขยะเราจะใช้ระบบหนีบท้ายครับ เติมน้ำมาเรียบร้อย 3 ทุ่มก็ยังปฏิบัติหน้าที่ครับ โอ้ มี ประชาชนชาวบ้านมาบริการน้ำด้วยครับ เราต้องฉีดคราบแป้งให้ออกจากถนนครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ อัด 15 ปอนด์ ร้านค้าข้างๆก็ชอบใจครับวันนี้ เป็นการ ให้ชาวบ้านได้มีเงินมีทองใช้ครับ เงินหมุนเวียน หลังนี้ซอยนี้ผมมาอยู่เมื่อ ปี 2542 ครับ นี่ครับที่ผมอยู่ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว พอดีผมมาร้านค้าเก่าที่ 20 ปีที่แล้วครับ นี่ครับซอยนี้ ทีนวัน แรงอัดประมาณ 15 ปอนด์ ฉีดกระจกทะลุ ฉีดผนัง แตกครับ เจ้าหน้าที่ของเราก็ กวาดน้ำ เข้าช่องครับ ช่วยกันขมักเขม้นครับ ครับตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วครับ ผมก็จะขอตัว นอนหลับพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ไปประชุมจังหวัดตอนบ่ายโมง วันเสาร์นี้ไปที่จุดชมวิว ห้วยคอกหมู ราชบุรีกันครับผม สวัสดีครับ